สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ Khounkump โอเค นิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้พี่โอมาใช้สถานที่ของโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เพื่อมาคุยถึงภาพยนตร์ที่พี่โอได้ไปชมรอบสื่อมวลชนที่สยามพารากอนพารากอนซีนีเพล็กซ์มานะครับ แต่ว่าวันนั้นคนแน่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะแออัดไม่สามารถหาพื้นที่ที่จะมาคุยคลิปหลังจากที่ดูจบได้ ขอขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และสหมงคลฟิล์มด้วยนะครับ มีเลี้ยงเครื่องดื่มด้วยก็กึ่มๆพอสมควรกับน้องจินโรกบสีเขียวนะครับ พี่โอ <laughs> ดูเรื่องนี้แล้ว เห็นความวุ่นวายก็เหมาะแล้วล่ะที่เขาจะเลี้ยงเครื่องดื่มนี้ เพราะว่าในเรื่องนี้ดูแล้วค่อนข้างมึนก็เลยไม่รู้ว่ามึนเพราะสถานการณ์ในเรื่องหรือมึนเพราะ เครื่องดื่มที่เขาเลี้ยงดูปูเสื่อหน้าโรงนะครับ ก็เป็นหนังที่สนุกในเว็บมะเขือเนี่ยได้คะแนนสูงถึง 83% จากประชาชน ส่วนในเว็บ IMDb ก็ได้คะแนน 7.4 จากประชาชนเช่นเดียวกัน แต่ว่าไม่มีคะแนนของนักวิจารณ์จากทั้ง 2 เว็บนะครับ ก็ไม่ทราบว่านักวิจารณ์จะคิดยังไง แต่สำหรับตัวพี่โอเองเนี่ยเรื่องนี้มันแปลกตรงที่พี่โอไม่ได้เห็นด้วยหรือคล้อยตามเสียงส่วนใหญ่เท่าไหร่นะครับ พี่โอต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ว่าพี่โอจะมีความเห็นที่ขัดแย้งเนื่องจากว่าพี่โอไม่ค่อยชอบหนังที่นำเสนอเรื่องราวในแง่ลบด้านจิตใจของคน คือจะให้พูดตามตรงก็คือเป็นหนังที่โลกไม่สวย เป็นโลกที่บ้านป่าเมืองเถื่อน เป็นโลกที่มีแต่คนเห็นแก่ตัว เป็นโลกที่ทุกคนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น แล้วก็เอา ความสะดวกสบาย เอาความสุขเข้าหาตัวเอง และพวกพ้องโดยที่ขาดมนุษยธรรม เป็นโลกเหมือนกับพวก Mad Max Fury Road เหมือนกับพวก ครั้งที่แล้วเราดูหนังเกาหลีเรื่องอะไรนะที่ ทีมประดาน้ำที่ทุกคนเป็นคนเลวหมด คนดีมาสู้กับคนเลว ในที่สุดคนดีสู้ไม่ได้ คนดีก็ต้องมากลายเป็นคนเลวเหมือนคนเลวด้วยอะไรประมาณนี้ ซึ่งพี่โอไม่ค่อยชอบเลย แล้วเรื่องนี้มันเป็นหนังเกาหลี แล้วเกาหลีก็มีหนังประเภทนี้เยอะ นอกจากหนังที่นำเสนอเรื่องราวในแง่ลบของคนเนี่ย เกาหลีจะทำเยอะแล้ว เกาหลียังทำหนังประเภทหายนะค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งหนังภูเขาไฟระเบิดที่เราได้เห็นแล้ว แล้วก็เรื่องล่าสุด แต่เรื่องที่พี่โอชอบคือเรื่องที่หลุมยุบนะครับ ที่อยู่ดีๆตึก หล่นไป อันนั้นเป็นหนังที่ดี คือเป็นหนังที่ทุกคนช่วยเหลือกัน หาคนที่เห็นแก่ตัวค่อนข้างยาก แต่สำหรับเรื่องนี้ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ย ทั้งที่อยู่ในตึกและทั้งที่อยู่นอกตึก ก็ต่างฝ่ายต่างก็ ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น เนื้อหาก็มีอยู่ว่าเกิด ธรณีพิบัติภัยก็คือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำให้ แผ่นดิน ไม่รู้ว่าเฉพาะที่เกาหลีในพื้นที่นี้หรือว่าทั้งโลกแต่ว่าให้พี่โอเดาเองก็น่าจะเป็นทั้งโลกนะครับเพราะว่าผ่านไปหลายวันหลายเดือนหลายปี ก็ไม่มีเหตุการณ์ไม่มีกู้ภัยไม่มีรัฐบาลไม่มีกองกำลังมาช่วยเหลือไม่มีการช่วยเหลือจากบุคคลภายนอกหรือการติดต่อสื่อสารจาก ที่อื่นๆเลยคือโลกกลับไปเป็นสมัยดึกดำบรรพ์สมัยที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเทคโนโลยีใดๆเลยนะครับ ตึก ทั้งหมดเนี่ย ในบริเวณในเรื่อง พังทลายหมดเหลือแต่ตึกอยู่ตึกเดียวคือตึกฮวังกุงหรืออะไรนี่แหละนะครับ เป็นตึกที่ปาฏิหาริย์มากอยู่ดีๆก็ ไม่ใช่อยู่ดีๆสิเขาอยู่ของเขาดีอยู่แล้ว ไม่พังทลายลงตามวินาศภัยโดยรอบคนที่อยู่ในตึกนั้นรวมทั้งพระเอกและนางเอกของเราด้วยก็จะต้องตั้งอยู่ในที่มั่นรักษาตึกนี้ไว้ในขณะที่คนแวดล้อมในอากาศที่หนาวมากเนี่ยต่างก็พยายามหาที่พึ่งทุกคนเห็นว่าตึกนี้ปลอดภัยก็พยายามที่จะเข้ามาเมื่อเข้ามารวมกันมากๆเนี่ยทรัพยากรก็ร่อยหรอลงไปเพราะฉะนั้น เจ้าของตึกก็มีความคิดที่จะโหวตกันว่าเราจะต้องรักษาตึกไว้ให้เฉพาะอยู่สมาชิกในตึกหรือว่าเราจะเอื้อเฟื้อต่อบุคคลภายนอกซึ่งมาทำให้ทรัพยากรลดลงไป มีแต่ความอยากได้อยากเป็นความอยากได้อยากมีแต่ว่าไม่เห็น ว่าจะมีผู้นำที่ดีที่จะ จัดระเบียบให้ ทรัพยากรมันเพิ่มขึ้นไม่มีการเริ่มต้นเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ใดๆนะครับทั้งที่ทุกคนอยู่ในวินาศภัยมาตั้งนานมีแต่การออกไปปล้นสะดมคนข้างนอกก็จะเข้ามาปล้นคนข้างในคนข้างในก็จะออกไปปล้นคนข้างนอก นั่น ดูแล้วสับสนวุ่นวายมากแล้วคือพี่โอเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังในแง่ลบอะดูไปก็เครียดไปว่าโอ้โหคนเรามันได้ขนาดนี้เชียวเหรอแต่ว่ามันก็เป็นหนังที่ดีนะเป็นหนังที่สะท้อนความเป็นจริงในสังคมซึ่งหลายๆคนชอบหนังประเภทนี้นะครับพี่โอก็จะขอแนะนำว่าเรื่องนี้เหมาะกับคนที่ชอบหนังแบบนี้ชอบหนังที่สะท้อนความเป็นจริงด้านจิตใจ ในสังคมเมื่อคน อยู่ในสภาพที่เข้าตาจนอับจนจริงๆแล้วเนี่ย จะให้ทำอะไรเพื่อตัวเองและเพื่อพวกพ้องก็ทำได้หมดนะครับ บางทีอาจจะถึงขั้นที่เราอาจจะไปทำร้ายคนอื่นหรืออาจจะถึงฆ่าคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ต่อให้ตั้งใจก็อาจจะโดยไม่รู้สึกผิดก็เป็นไปได้แล้วตัวละครในเรื่องนี้แต่ละคนก็ มันจะมีบุคลิกคล้ายๆกันจน แยกยากนะครับมันเหมือนกับว่าแต่ละคนมันก็จะเหมือนกันไปหมดทั้งคนที่อยู่ในตึกและทั้งคนที่อยู่นอกตึก ก็อยากให้ไปดูชื่อเรื่อง Concrete Utopia Utopia นี่มันหมายถึงสวนสวรรค์หรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าคนที่อยู่ในเมืองที่มันเจริญแต่ว่าจิตใจมันเจริญแค่วัตถุจิตใจคนไม่ได้เจริญตามแต่ ทั้งหมด มันก็ไม่ใช่ว่าเลวร้ายตั้งแต่ต้นจนจบนะ มันยังมีความดีแฝงอยู่ในหนัง อย่างเช่นคำสอนต่างๆที่เราจะได้เห็นว่าสภาพที่แท้จริงของคนในความรู้สึกเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วส่วนคนที่ดีๆก็มีหนังก็เปรียบเทียบให้เราเห็นนั่นแหละ ก็พี่โอคิดว่าคนดูน่าจะได้อะไรจากเรื่องนี้พอสมควรถึงให้คะแนนเรื่องนี้ได้ค่อนข้างสูงนะครับ เรื่องนี้ทำเงินด้วยนะครับทำลงทุนไปอยู่ที่ไม่ถึง 20 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่าทำรายได้คืนมาได้ถึง 24 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วในขณะนี้ พี่โอคิดว่าหนังเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรที่เกาหลีนะครับ แล้วก็อาจจะขายได้ในที่อื่นในโลก แต่ก็หวั่นใจว่าการ ทำหนังที่แสดงให้เห็นในแง่ลบของเกาหลีเนี่ยเรื่องพาราไซต์เรื่องโบรกเกอร์เรื่อง ที่แสดงให้เห็นด้านลบและจิตใจในด้านมืดของคนเกาหลีเนี่ยนำไปเสนอต่อตลาดโลกนี่ทางรัฐบาลเกาหลีเห็นด้วยหรือไม่ เพราะว่ามันทำให้คนมองเกาหลีในอีกมุมหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นมุมที่สมจริงเกินไปด้วยสิ คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเหตุการณ์หายนะแบบนี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น เรื่องราวมันคงจะแตกต่างจากนี้เยอะนะครับ ก็เราเคยได้ยินว่าในญี่ปุ่นเกิดสึนามิเกิดแผ่นดินไหวมาหลายครั้ง แต่ผู้คนของเขาค่อนข้างเป็นระเบียบมีระบบระเบียบ ถ้าเกิดขึ้นในญี่ปุ่นหนังมันอาจจะไม่สนุกเท่านี้ก็เป็นได้ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยมันจะเป็นยังไงนะครับ เคยมีมาแล้ว รู้สึกว่าคนทำจะชื่อทรนงศรีเชื้อหรือไงเนี่ย ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 28 สิงหาคมพี่โอมางานรอบสื่อมวลชน เรื่อง Concrete Utopia วิมานกลางนรก ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยชีวิตระทึกขวัญไซไฟจากเกาหลีนะครับ มีงานจัดขึ้นที่พารากอนซีนีเพล็กซ์และในงานนั้นก็มีสปอนเซอร์ คือจินโรเครื่องดื่มเพื่อสมรรถภาพ แสนอร่อยด้วยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายในวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคมนี้ครับ คะแนนในเว็บมะเขือสูงมากได้ไปถึง 83% จากผู้ชม ส่วนใน IMDb ก็ได้สูงถึง 7.4 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยนะครับ เป็นเรื่องของผู้ที่อยู่ในตึกนี้จะต้องรักษาที่มั่นสุดท้ายของพวกเขาไว้ในขณะที่คนอื่นๆ พากันมุ่งมาที่ตึกนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ วิมานกลางนรก Concrete Utopia ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ครับ